ห่างเหินบ้านใครบ้านมัน เดี๋ยวนี้บ้านมันไม่เหมือนก่อน ก่อนนี้ปลูกล้อม ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลาน เดี๋ยวก็เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็มานั่งพูดคุยกัน นินทากันมั่งอะไรกันมั่ง ก็สนุกเป็นสุขไปแบบนึง คุยปรับทุกข์กันบ้าง เดี๋ยวนี้ บ้านใครบ้านมัน บ้านจัดสรรเนี่ย ถ้าเขาไม่จัดกิจกรรมก็ไม่รู้จักกัน ไปถามหาบางทีไม่รู้จักกัน เพราะเขาอยู่แบบตัวใครตัวมัน มีอาการไม่สบายทางร่างกายหลายอย่าง ที่ควรแล้วที่เราจะได้พบ ความ ผิดปกติวิกฤตรุนแรงมากขึ้น ต่อไปก็ถึงกับเบื่ออะไร เบื่อโน่นเบื่อนี้เบื่ออาหารแล้วตอนนี้ ไม่อยากจะกิน กินไปก็อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่า เลยมองอาหารเป็นเรื่อง น่าเบื่อทั้งๆอาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายของมนุษย์นะ บางคนเนี่ยเบื่อนอนนอนไม่หลับ เดี๋ยวลุกขึ้นมาเดี๋ยวกินยานอนหลับ กระสับกระส่ายกระวนกระวาย ไอ้หลับลึกหลับสนิท อย่างที่เราเคยแนะเคยสอนกันว่า ก่อนจะนอน ถ้ามันยังไม่หลับก็กำหนดลมหายใจ ดึงลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆพอนิ่งดีก็เสริมเข้ามาอีกหน่อย พอดึงลมหายใจเข้าก็ว่าสุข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  ปล่อยลมหายใจออกสบายสบาย แล้วก็สลีปหลับ ตื่นมาก็สดชื่นหลับลึกหลับสนิท แต่ตอนนี้เขามีโฆษณาเยอะเลยนะ ไอ้ยาทำให้นอนหลับเนี่ย เขาว่าขายดีอะ เมื่อก่อนยาพวกนี้ไม่ได้ขายดีมากหรอก ตอนนี้มันเป็นโรค ไม่รู้หลับไม่ค่อยลงกัน ก็ เลยต้องพึ่งยา พอพึ่งยาจะติดเลย ต่อไปติดยา แล้วก็เป็นคน นอนร้องไห้ เดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้เห็น มาปรึกษานะ หลวงพ่อ มีวิธีแนะนำไหม เห็นแม่นอนร้องไห้พ่อนอนร้องไห้ นอนนอนไป ร้องไห้ ทำร้องไห้เรื่องอะไร วิตกอนาคต เดี๋ยวเราแก่มากกว่านี้มันจะดูแลเราไหม เนี่ยเขาเรียกไม่อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอนาคต แหมแก่แล้ว มันไม่มีใครดูปล่อยเมื่อนะตายแล้วมันไม่เหม็น มันไม่จัดการศพเราก็อย่างมันนึก คนเดี๋ยวนี้ มีวิตกกังวลเรื่อง ไม่มีใครจะดูแลมั้งเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ชอบคิดไปวันๆบางทีวันข้างหน้าอาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้ นะ แต่เป็นทุกข์ล่วงหน้า วิตกกังวลล่วงหน้า มีความเกิดไม่อยากมีชีวิตมีความเกิดอารมณ์ไม่อยากจะมีชีวิตต่อ ก็เลย คนแก่ฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้เยอะไหมเมื่อ2 วันเห็นไหมโยมเขาเผอิญไอ้คลิปเขาจับได้ แกไปดูถูกรถชนแต่ก็ยังเดินได้นะ แต่แกไม่รู้ทำไงตัดสินใจเดินลงคลองไปเลย เดินบนบกไม่สะดวกเดินในน้ำมันเลย แล้วไปได้จมน้ำตาย ทีแรกก็นึกว่าถูกใครฆ่าตายแต่พอดูคลิปแกเดินลงไปเอง ไม่ได้มีใครฆ่า ก็เรื่องก็จบทำศพไป นะ นั้น ตอนนี้ คนมันมีวิถีที่ เครียดกับโลกโซเชียล มีเดียอะไรต่างๆที่มันทำ เสียทั้งเวลาและก็เสียทั้งเงินทอง เมื่อคุณตกอยู่ในวิกฤต คุณก็อาจจะรู้สึก มืดแปดด้าน และความเสียหายก็จะกระทบ เรื่อง มากมาย พอเกิดวิกฤตเนี่ยถ้าเรามีธรรมะมีศีลสมาธิมีปัญญาฝึกมาดี มันยังพอกระแทก ผลักดันยันไอ้พวกนี้ออกได้มั่งแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกมาดีเนี่ย มันจะวุ่นวาย มันจะเกิด ปัญหาลำบากยุ่งยาก ตอนนี้ มัน เกิดเรื่อง ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ บางคนเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะใช้หนี้ไม่ทัน ใช้ดอก เงิน นอกระบบไม่ทัน ก็เลยทำให้ แย่ลงไปเอาละ ช่วงนี้ อยากจะให้ดูวิกฤต ที่เป็นตัวปัญหาหนัก คือการติดหนี้ติดสินจนรัฐบาลเองก็จะแก้ไม่ไหวแก้ไม่ทันนะ เพราะ มันมีบัญชีต่อคนเนี่ยวงเงินรวมต่อคนสูงถึง 10-25 เท่าของ รายได้และเงินเดือน ตอนนี้ รายได้กับเงินเดือนกับการไปกู้หนี้เข้ามาเนี่ย มันวิ่งตัวเลขแบบ10 เท่าเลย ก็เลย จำนน แล้วหนักๆก็ ทีแรกก็พาครอบครัวหนีก่อน พอหนีไปหนีมา ไปอดไปอยาก ก็ โดดคลองเหมือนอย่างพ่อกับลูกที่อยุธยาตอนนั้นน่ะพ่อโดดไปก่อน ลูกก็คอย หิวหนักๆโดดตามพ่อไป เลยลอยสองศพคู่กัน ถ้าวันนั้น มาที่วัดซะหน่อย ก็ยังได้กินข้าวได้มีที่นอน ยังพออยู่กับลูกต่อได้ เอาละ ตอนนี้ มาดูขั้น สูงสุดสักนิดหนึ่ง วิกฤตตัวนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุดร้ายแรงที่สุด ก็คือวิกฤตศรัทธา ตอนนี้ วิกฤตศรัทธา ตัวหนึ่งที่หายไป เมื่อก่อนคนไทยชายไทยเนี่ยวัย20 ปีเขาจะมีศรัทธาบวชให้พ่อให้แม่ บวช3 เดือนนะ สมัยก่อนนี้บวช3 เดือน พรรษาหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันบวชจิ้มดูด15 วัน 7 วันสึกหมด แล้วตอนนี้ ดันตัวเลขพระหายไป 80,000 องค์ จะขึ้น9แล้ว ช่วง2 ปี 3 ปีมานี้ ต่อไปน่ากลัว ชายไทยนี่ มีอารมณ์ศรัทธาอยากบวชในพระศาสนา 3 เดือนแบบเก่าเนี่ยจะอันตรธานหายไป เพราะผู้ชายไทยที่คิดอยากเป็นพระนี่ เหลือน้อยมาก มีอารมณ์แต่อยากจะไปเป็นผัวมากกว่าเป็นพระ ไอ้ที่บวชเป็นพระอยู่ก็ดันโง่อยากไปเป็นผัวอีก ก็เลย หายไป 80,000 องค์ น่าตกใจเหมือนกันนะ ต่อไปเนี่ยจะนิมนต์พระไปงานศพงานอะไรทีต้องไปนิมนต์7 วัด 5 วัด เมื่อก่อนนี้โดนวัดเดียวก็ครบแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องไปติดต่อวัดนู้น2 องค์วัดนั้นองค์ อาการหนัก นะ เนี่ยเป็นห่วง แล้วยังมีวิกฤตซ้อน วิกฤตศรัทธาซ้อนวิกฤตศรัทธาเช่น ไปศรัทธาอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่แนวทางของพุทธเลย ไม่เป็นสัญลักษณ์ของพุทธเลย ครูกายแก้วนี่เป็นสัญลักษณ์พุทธไหม หลวงพ่อนั่นหลวงปู่นี่มา2 วันนี่ขำจริงๆเลยเป็นผู้หญิงนะแต่สวมเครื่องแบบพระ และตั้งชื่อตัวเองว่าหลวงปู่ มหามุนี อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเรียก หลวงย่า <laughs> ก็ยังพอรับได้นะเพราะตัวเองเป็นผู้หญิงนี่ หลวงปู่มหา อะไรฤทธิ์เดชสารพัดของเขาอะ ก็มีคนเชื่อ แล้วก็ไปศรัทธาผิด ไปยงโลเลอะไรแล้วก็ฆ่ากันฆ่าตัวตาย ฆ่าทั้งลูกทั้งนกอะไรไม่รู้นะ มันเกิดศรัทธาวิปริต คลาดเคลื่อน จากพระรัตนตรัย พระพุทธพระสงฆ์พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็น ที่พึ่งที่ระลึก แต่กลับไปหาใหม่ ไปหาลัทธิใหม่ๆแปลกๆที่มีฤทธิ์ปาฏิหาริย์ ถ้าอยู่กับพุทธศาสนาจะไม่รู้สึกว่าเป็นศรัทธา ที่ถูกต้องไงก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้มีสัญลักษณ์ที่ไม่ใช่พุทธอยู่เต็มวัดเลย ตอนนี้เราเนี่ยมันอายศาสนาอื่นเขาไหม โยมใครไปมัสยิด ไปโบสถ์คริสต์ ใครเห็นพิฆเนศเวสสุวรรณเต็มโบสถ์ เต็มมัสยิดมีไหม มีแต่ของเราเนี่ย เต็มไปหมดแล้วก็สร้างแค่แพงแข่งกันนะ ใหญ่ตัวนั้นตัวนี้ เนี่ยอย่างเมื่อ2 วันนี้ครูกายแก้วเนี่ยชัดเลย แหมไปขอลาภขอว่าประทานความศักดิ์สิทธิ์ให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่โดนเครนยกไม่พูดเลย มึงอย่ามายกกูนะกูศักดิ์สิทธิ์นะ กายแก้วไม่พูดเลย ยอมให้ยกไปไว้ข้างหลังเลย นี่ ศรัทธาวิปริตศรัทธาวิกฤต มันเลยเกิดขึ้นมาบ่อยมาก เยอะมาก ทำให้ ตอนนี้ มันจะเกิดขึ้นแปลกๆมากๆขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราศรัทธาวิปริตแล้วเนี่ย ศรัทธาเสื่อมลง กับศรัทธาที่ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นเรื่องน่าเป็นห่วง และมันร้ายแรงขึ้น มันมีลัทธิอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ดึงคนไปได้ ตอนนั้นที่องค์เคียวของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ฆ่าตัวตายกันเยอะ ตอนนี้ก็ยังจะมีนะ ลัทธิ อะไรนะ ยังไม่ทันถึงเลยมาแล้วพระศรีอริยะเมตไตร เนี่ย มาเรื่อยๆมาแวบเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวตัวใหม่มาอีกแล้ว ประเทศไทยเราจะอยู่กระล่องกระลอยสักทีไม่ได้ไง เราจะสอนกันยังไง ให้มั่นคงในพระรัตนตรัยไม่ซัดสาย พูดแบบหลวงพ่อปัญญาท่านว่าแรง ชาวพุทธหลายใจ ชาวพุทธดอกไม่งามอะนะ <laughs> มันชอบเปลี่ยน ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันมีเรื่องทั้ง อะไรต่างๆมามากมาย คืนนี้นั่งดูข่าวเขาบอกว่า ต่อไปนี้ประเทศไทยไม่น่าวิกฤตเลย เมื่อก่อนนี้เราชอบพูดว่าคนตกงานตกงาน ตอนนี้ วิกฤตขาดแรงงาน บอกตัวเลขนี้นะ ผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น20วัยทำงาน63วัยเด็ก16มันลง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 แต่คนแก่เพิ่มเพิ่มเพิ่มวัยทำงานลดคนเกิดน้อยลง เลยกลายเป็นว่า ประเทศไทยต้องไปเอาแรงงานพม่าเอาแรงงานเขมร เอาแรงงานลาว มาใช้ไม่งั้นไม่มีใครทำงาน พอไม่มีคนทำงานเนี่ยคนแก่ก็จะต้องวิกฤตไหม เพราะ ตัวเลขการภาษีอะไรที่คนงานทำได้ มันไม่พอไปเลี้ยงดูคนแก่ ยอม แก่แล้วกลัววิกฤตไหม เบี้ยคนแก่ก็เริ่มจะ ขดันไม่ขึ้น ตอนนี้ดันให้ยายอะไรนะ คุณสุดารัตน์ แต่ว่าตอนนั้นแกเอาเท่าไหร่ คนแก่ต้องได้ 3,000 เดี๋ยวนี้ดันไม่ขึ้น ไม่มีรัฐบาลไหนให้ได้หมดเชื่อ งั้นใครที่ยังไม่แก่เตรียมตัวไว้ อย่าให้หมดเนื้อหมดตัวหมดกระเป๋าก่อน ตายก็ต้องมีเงินซื้อโลงหน่อย อย่าตายแบบโลงก็ไม่มีใส่ นะ ตอนนี้ หนักโดยเฉพาะวิกฤตศีลธรรม ใครไม่เห็นเป็นวิกฤตก็ถือว่าวิปริตแล้วล่ะ พ่อลูกแม่ผัวเมียฆ่ากันทุกวัน วันหนึ่งไม่รู้กี่ศพกี่ศพฆ่าเด็กใส่ตู้เย็น มันอะไรกันนี่ เด็กเล็กเด็กน้อย ศีลธรรมในหัวใจไปไหน มันถึงเกิดวิกฤตวิปริตวิปลาส ถึงขั้นที่เรียกฆ่ากันเหมือนผักเหมือนปลา เขาเรียกว่าเป็นยุคอะไร ยุคทมิฬหินชาติ ยุคมิคสัญญี หยิบอะไรก็ประหารกันได้ ฆ่ากันได้ แบบง่ายได้ แล้วตอนนี้ มันผลิตอาวุธง่าย สั่งซื้อกันง่าย เอาปากกาดูสิปากกาไว้เขียนเนี่ย มันดันเอาไปเป็นปืนปากกาได้นะ แล้วก็ยิงโดนหัวโดนหน้าตาย เนี่ย อารมณ์สมองมัน ไม่คิดเลยทำไงจะผลิต คุณงามความดีศีลธรรม ขึ้นมาแล้วรัฐบาลนะ ไม่มี คอยไปกี่5รัฐบาล10รัฐบาลจะไม่มีคำว่า ดันคำสอน เป็นนโยบายของพรรค ถ้าพรรคนี้ขึ้นไป จะปลุกระดมคน ให้สัพพบาปัสสะอากรนังปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจ โยมว่าจะมีไหมพรรคการเมืองแบบนี้ แล้วโยมไปเลือกเขาทำไม เขาโกหกพกลม ว่าจะทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ ตอนนี้น่าสงสารเขานะ ถ้าเขาทำให้ตามที่ หาเสียงไว้เขาก็ หมดตัวเขาไม่ทำเขาก็ โดนด่าตอนนี้เกินไม่เข้า คายไม่ออกเป็นวิกฤตของรัฐบาล ของนักการเมือง ไม่รู้ว่า ตอนนี้ มันไม่มีเวลาแก้ปัญหาให้พวกเราหรอกโยม เพราะในพรรคมันก็ สวนกัน หายไปไม่ออกเสียงตามนะ ตามตกลงฝ่ายค้านหายไป3เสียง2เสียง มติว่าต้องทำอย่างนี้ต้องไม่ไว้วาง ต้องไม่ให้ผ่าน พวกแอบไปให้ผ่าน ไอ้พวกงูเห่าพวกอะไร หนักๆเขาก็ นั่งประชุม นั่งแก้ปัญหาของพรรคตัวเองก็ นั้น สมควรแล้วคำสอนพุทธเจ้าที่ว่า อัตตาหิ ดังนั้นคือ ทุกคนต้องหัดพึ่งตัวเองไว้ให้ได้ก่อน แก่แล้วอย่าไปรอเบี้ยคนแก่เลย เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เก็บเอาไว้ให้ดี ให้อยู่ได้ อ้าว วันนี้เอาเรื่องวิกฤต ไว้แค่นี้ก่อนที่จริงมันมี เยอะแยะไปหมด ถ้าจับวิกฤตมาเรียงเรียงเรียงตอนนี้ เมื่อก่อนเนี้ยไม่มีหรอกไอ้วิกฤตนักเรียนตีกันในโรงเรียนเนี่ย มันอยู่นี้มันตีกันบรรลัยไววอดหมด จนเขาว่าเนี่ย ถ้าเปิดเทอมมาเนี่ยจะยุ่งกว่านี้อีก อะไรจะต้องบ่นกันว่าเปิดเทอมลูกเราจะได้ไปเรียน นี่เปิดเทอมนะลูกจะไปโดนตีหรือเปล่า อ้าวงั้นวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะ ต่อไปเหยียดตัวให้ตรง ดึงลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆจะได้ไม่วิกฤตทางอารมณ์ ต่อไปแผ่เมตตา
ขออนุญาตกล่าวนำแผ่เมตตาเจ้าค่ะ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชา อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบขอบพระคุณพระธรรม ที่มีอยู่ในหลวงพ่อเจ้าค่ะ น้อมใจกราบพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 อัญชลีวันทาอัญชลี
โยมขอเวลาสัก3 นาทีได้